สวัสดีครับ ผมอนุชิต thaicarpenter นะครับ คลิปนี้เป็น Diy เนี่ยครับทำชั้นวางรองเท้านะครับ ผมมีตั้งแต่คลิปหนึ่งคลิปสองเตรียมไม้ไปเนี่ยแต่ว่าคลิปนี้เป็นคลิปจบนะครับ ถ้าท่านจะดูแล้วเอาไปเป็นแนวทางหรือว่าประยุกต์ไม่ต้องเหมือนเป๊ะ หรือว่าจะทำรูปแบบคล้ายกันเนี่ยได้ทั้งนั้นนะครับ เอาไปใช้ให้กับแม่บ้านหรือว่าในครอบครัวของเราสำหรับชาว Diy เนี่ยนะครับเดี๋ยวไปดูในคลิปกันครับว่ารายละเอียดการทำงานเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ครับสำหรับสินค้าที่เห็นในคลิปทั้งหมดนะครับมีจำหน่ายที่เว็บไซต์ของเรานะครับแล้วถ้าท่านสนใจก็โทรเข้าไปที่เบอร์โทรหรือว่าไลน์ตามนี้เลยสำหรับการโอนเงินนะครับโอนมาที่หมายเลขบัญชีนี้เท่านั้นนะครับเพราะตอนนี้เนี่ย มิจฉาชีพค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับเบอร์บัญชี ศูนย์ สี่ แปด สาม เก้า หก สี่ แปด สี่ หก เป็นของกสิกรไทยชื่อบริษัท Carpenter Tool เท่านั้นนะครับ ครับมาถึงตรงนี้เดี๋ยวผมก็จะ เจาะแล้วก็ฝังตัวเสาลงไปนะครับเพื่อที่จะตั้งเสานะครับ นี้ตั้งเสาถ้าเรายึดเลยมันก็จะไม่แข็งแรงนะครับก็จะ เจาะฝังลงไปเพื่อที่จะประคองเสาแล้วก็ยึดเดียวเกียร์ปล่อยดูดเอาไว้แล้วก็ใส่กาวเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราใช้เราเตอร์ เจาะก็ได้แต่เราจริงๆมีหลายวิธีแต่เราเตอร์ trimmer ง่ายสุดนะครับสำหรับเจาะรูปแบบนี้นะครับ ครับสำหรับเราใช้เราเตอร์หรือว่า trimmer ก็ได้นะครับอันนี้ใส่ได้ทั้ง trimmer และเราเตอร์นะครับสำหรับเจมาอันนี้เป็นสำหรับงาน Diy ถ้าปกติเราติดโต๊ะเราก็ยึดไว้ใช่ไหมครับอันนี้ผมก็ถอดจากโต๊ะมาแล้วก็ข้อดีคือเราสามารถมาเดินมืออย่างนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยววันนี้เราใช้ดอกกัดตรงนะครับ ผมใช้ดอกกัดตรงแล้วก็ใส่เข้าไปแล้วก็เกาะกัดร่องตรงนี้นะครับ สำหรับ เราเตอร์ของเจม่าผมถอดตัวล็อกตรงนี้ออกไปเลยนะครับตอนที่กดเนี่ยมันผมว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ผมก็เลยให้ประแจเบอร์สิบเจ็ดไปเนี่ยมันจะล็อกคอตรงนี้ง่ายกว่านะครับล็อกคอแล้วก็ไขด้วยประแจอย่างเงี้ยครับ เนี่ยมันจะแข็งแรงแล้วถอดง่ายกว่านะครับถอดหรือว่าล็อกเนี่ยง่ายกว่าผมแถมไปให้ด้วยนะครับประแจเบอร์สิบเจ็ด ครับเดี๋ยวผมทำไปบนจิ๊กดีกว่านะครับจะจะได้ง่ายขึ้นก็คือจิ๊กที่ว่านี้ก็คือผมเอาเศษไม้หรือว่าอะไรก็ได้วัสดุอันนี้ผมเหลือใช้จากครั้งที่แล้วเนี่ยสิบมิลแล้วก็ชนรั้วอย่างเงี้ยครับ เราก็วิ่งไปนะครับ ครับผมก็ใช้กาวร้อนหยอดเอาก็ได้ครับ อย่างที่ผมเคยบอกนะครับกาวร้อนเนี่ยฮะไดโก้หนึ่งศูนย์หนึ่งเนี่ยอันเนี้ย สองเดือนแล้วนะครับผมไม่ได้ใช้มันก็ยังไม่หนืดนะครับข้อดีคือกาวของเขาค่อนข้างดีราคาอาจจะสูงนิดนึงนะครับแต่กาวคุณภาพดีอยู่นะครับ ครับแล้วก็ชนข้างใช่ไหมครับเสร็จแล้วเราก็ชนหน้าด้วยก็ได้ครับเนี่ยฮะ อ่าชน stopper หน้านะครับ ก็หาเศษไม้นะครับชน ครับเดี๋ยวผมจะลองกัดลงบนจิ๊กนะครับ ตอนนี้ก็ปรับรอบได้ครับ เนี่ยอันนี้เบาฮะเนี่ยเร่งได้ นี่ครับก็จะเป็นร่องแบบนี้นะครับเราทำชนหัวชนท้ายอันนี้คือการตามจิ๊กง่ายๆนะครับประคองข้างประคองหน้าประคองหลัง ครับอันนี้ก็คือแผ่นที่เราจะตีลงบนงานจริงตรงนี้แล้วก็เอาจิ๊กระวางนะครับ แค่นั้นเองนะครับ ครับทีนี้พอเราได้จิ๊กระวางชิ้นงานจริงเราอยู่ข้างล่างเดี๋ยววิธีการตั้งเขาเผื่อท่านที่ยังไม่เข้าใจเรื่องการหลักการง่ายๆครับก็คือเราตั้ง เอาหน้าดอกนะครับชนกับชิ้นงานเลยนะครับ พอหน้าดอกชนชิ้นงานเราล็อกไว้ก่อนนะครับครับตอนนี้หน้าสัมผัสดอกเราอยู่ที่หน้าบนชิ้นงานแล้วใช่ไหมก็คือ set zero แล้วเราอยากให้ลึกลงไปเท่าไหร่เราก็ดูตรงนี้เราลงมาสมมติผมตั้งที่แปดเซนนะครับตรงนี้นะครับตรงนี้แปด แปดเซนเป๊ะเป๊ะเลยทีนี้เราต้องการลึกลงไปสิบห้ามิลเราก็ดึงขึ้นมาสิบห้ามิล ก็อยู่ที่เจ็ดเซนครึ่ง เราก็ล็อกนะครับเท่ากับว่าตอนนี้นะครับระยะ stopper จนถึงตัวตั้งของเราตรงนี้สิบห้ามิล เท่ากับว่าดอกจะกินลงไปบนชิ้นงานสิบห้ามิลอ่าแค่นั้นเองนะครับล็อกดีๆนะครับไปเลย ครับอ่ะนี่ฮะ เดี๋ยวครับนี่คือการเจาะลงไปแต่เจาะแบบไม่ทะลุนะครับ เดี๋ยวเราก็ลองเอามาใส่ดูนะครับตรงนี้ อ่าเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเรายึดเกียร์ปล่อยแล้วทากาวใส่กาวด้วยมันก็จะแข็งแรงนะครับ เวลาเรายึดแล้วก่อนยึดเราก็เช็คฉากอย่างเงี้ยครับ ครับอันนี้เป็นฐานแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้ตรงนี้เป็น จุดที่เราจะใส่เข้าไป เราก็ต้องเซาะลอกทะลุเหมือนกันนะครับแต่ว่าตรงนี้จะทำแบบหลวมๆนิดนึงแล้วก็ขยับจิ๊กออกมานิดนึงนะครับครับเราก็ layout หรือว่าขีดตำแหน่งที่เราจะเจาะทะลุนะครับ แล้วก็ใช้จิ๊กวางทีนี้ถ้าอันนี้มีทั้งหมดหกแผ่น เราก็ทำเวลาจะวางเนี้ยเราต้องถ้าเรา ต้องมานั่งวาดทุกครั้งเนี่ยมันก็เสียเวลาแล้วก็ไม่เป๊ะเพราะฉะนั้นผมก็เลยทำเนี่ยฮะทำจิ๊กอันนี้คือการสร้างจิ๊กง่ายๆนะครับก็คือ ทำตัวชน stopper นะครับชน ได้ระยะเสร็จชน ชนหน้าแล้วก็ชนข้างเนี่ยฮะดันเข้ามาชนปึ๊กล็อกก็ได้ตำแหน่ง เดี๋ยวแผ่นใหม่มาแล้วก็ทำเหมือนเดิมครับวางลงไปนะวาง ชนหัวแล้วก็ชนข้างเนี่ยฮะง่ายๆครับล็อกเนี่ยครับ อ่าอย่างเงี้ย แล้วเราก็บีบแคมคันนี้แล้วเราก็เซาะร่องตรงนี้ก็จะเท่ากันทุกแผ่นเสียเวลาแผ่นแรกแผ่นเดียวนะครับ ครับทีนี้การเจาะจะให้ลึกเราก็ set up โดยการเอาหน้าสัมผัสดอกลงไปที่ชิ้นงานเสร็จแล้วเราล็อกไว้ก่อนนะครับเสร็จแล้วเรามาตั้งตรงนี้เป็นเศษไม้ที่มีความหนาเท่ากับตัวชิ้นงานแล้วก็ตั้ง ความลึกนะครับชน stopper เอาครับตรงนี้นะครับก็คือลึกพอดีนะครับเราล็อกเลยก็ได้นะครับล็อกไว้เลยก็คือวันนี้เสมอ อ่ากับชิ้นงานของเราคือความหนาเดียวกัน นะครับ แต่ถ้าจะให้ทะลุนะครับท่านก็เพียงแต่ว่าหมุน ตัวสเกลเนี่ยถอยหลังมาสักสองมิลนะครับ อ่าก็คือว่ามันจะลงไปลึกกว่าเดิมอีกสองมิลหรือว่ามิลหนึ่งก็ได้ครับเนี่ยฮะเนี่ยก็ นี่ก็แสดงว่าทะลุเลยชิ้นงานไปแล้วว่าอันนี้คือเศษของไม้ของชิ้นงานตัวล่างหนายี่สิบมิลนะครับ แล้วเราก็ถอยหลังมาอ่าเอาละครับ ครับทีนี้เราก็กัดไปเลยนะครับ ครับทีนี้อย่างเงี้ยฝุ่นมันเยอะเดี๋ยวผมใส่เครื่อง หัวดูดฝุ่นดีกว่าเพราะว่าตัวนี้เจม่าจริงๆเขาให้มาด้วยนะครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวเราใช้ปลั๊กของเขาเสียบกับเครื่องดูดฝุ่นอัตโนมัติไปเลยนะครับเราก็เปิดไปที่เบอร์สองนะครับครับของเจม่าก็ให้หัวดูดฝุ่นแบบนี้มาด้วยนะครับในเซตของเขาเราก็เอาหัวดูดฝุ่นของเครื่องเนี่ยเสียบเข้าไปได้เลยอ่าอย่างเงี้ยครับ คราวนี้มันก็จะดูดฝุ่นไปพร้อมกันเลยนะครับ ครับนี้เดี๋ยวแกะให้ดูนะครับ อ่าอันนี้ก็ จะเห็นชิ้นงานของเราเนี่ยฮะก็อย่างนี้ก็ทะลุเลยงานก็ออกมาสวยดีไหมครับเงี้ยฮะ เรามีจิ๊กแค่นี้เราก็ทำหลายๆชิ้นได้เลยนะครับ ครับแต่อันนี้เราทำหลวมนิดนึงนะครับเราขยับจิ๊กเดี๋ยวผมเสียบตรงนี้ดูนะครับอ่าอันนี้นะฮะ เสียบเข้าไปอ่าก็อย่างเงี้ยวางลงไปเห็นไหมครับ ชิ้นใหม่เราก็ไม่ต้องขีดเส้นไม่ต้องอะไรแล้วเพราะว่าจิ๊กเรานะครับมี stopper แล้วก็ชนเข้าไปนะครับชนบน นะครับแล้วก็ชนข้างอ่าแค่นี้เองนะครับอย่างเงี้ยฮะเสร็จแล้วเราก็ล็อกเลยนะครับ ครับเวลาใช้งานเราก็วางอย่างนี้ทีนี้ว่าตรงนี้เขาจะมีกันตกอีกนะครับก็คือเวลาเราวางรองเท้านะครับตรงนี้ก็เป็นกันตกกันชน ทีนี้ไม้ถ้าเราอยากจะให้เป็นไม้ของเขานะครับเราก็เดี๋ยวผมจะเอาพวกเศษไม้ที่ใช้เนี่ยคือในคลิปนี้ทั้งคลิปเนี่ยใช้อัดยางพาราประสานยี่สิบมิลทั้งแผ่นเลยแผ่นหนึ่งเนี่ยก็ยังเหลือนะครับจริงๆแล้วอันนี้ก็คือเอามาใช้เดี๋ยวเราก็ไปใช้เครื่องมือที่เรามีอยู่นะครับดัดแปลงเอาวัตวัตถุดิบให้มันใช้ให้ได้มากประโยชน์ที่สุดนะครับเดี๋ยวเราไปผ่าซอยกันนะครับ อันนี้ใบถี่ไปหน่อยนะครับไม่แนะนำนะครับจริงๆควรจะใช้สักสี่สิบฟันหรือว่าสามสิบผ่าอย่างเงี้ยอย่างที่อันนี้เป็น case study เลยครับใบละเอียดหกสิบฟันไม่แนะนำนะครับ อ่าเมื่อกี้เรามี Rip and Cross Cut คือตัดเดินมือครับจริงๆเราจะเอามาตั้งโต๊ะก็ได้ครับเผื่องานไม่ใหญ่มากเนี่ยฮะเดี๋ยวผมจะลองสาธิตการใช้งานให้ดูแล้วเราจะจะใช้ตัว อันนี้ก็เป็นเจม่าเหมือนกันนะครับเจม่าเจ็ดนิ้วแต่ว่าใบตรงนี้จะเป็นใบที่ห่างกว่านะครับแล้วก็บางลงนะครับเมื่อกี้ที่ เค หกร้อย ตัด cross cut ดีแต่อย่างเงี้ย rip cut จะดีกว่านะครับอ่ะเดี๋ยวใช้ตัวนี้กันดีกว่า ครับเดี๋ยวผมก็จะทำรั้วขึ้นมาเลยนะครับสมมติไม้ที่เราจะผ่ากว้างเท่านี้นะครับ ผมลองวางให้ดูเราก็เอาเอารั้ววางนะครับ ได้ตำแหน่งเราก็บีบตึงๆมือก่อนแล้วเดี๋ยวเราวัดให้ขนานกันกับเพลทนะครับแล้วเราก็ล็อกแคมแค่นั้นเองนะครับ ครับอันนี้เป็นใบที่ห่างนะครับสี่สิบฟันนี่ เค สองร้อย นะครับสี่สิบฟันแล้วใบ เค สองร้อย มันจะมีความบางกว่า เค หกร้อย นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวดูว่าการผ่าซอยนั้นง่ายขึ้นเลยจากเมื่อกี้นี้เมื่อกี้นี้ผ่าแล้วมันจะไหม้เลยอย่างเงี้ยแล้วเครื่องหนักมากๆเลยเพราะใบหกสิบฟันนะครับผ่าซอยทางยาวเนี่ยแนะนำเป็นพวกใบหยาบขึ้นมาสามสิบหรือสี่สิบฟันดีกว่านะครับเดี๋ยวดูครับอารมณ์ต่างกันเลยครับจะเบาเลยครับไป ครับเดี๋ยวเราก็ทากาวสักหน่อยก่อนติดนะครับ ครับเดี๋ยวเราใช้ลูกแม็กยิงก็ได้จะปืนลมหรือว่าลูกพินก็ดีนะครับอันนี้เดี๋ยวเราลองไร้สายของเจมาเป็นปืนเหมือนกันนะครับผมใส่ลูก เอฟ ยี่สิบ ดีกว่านะครับแต่ว่าอันนี้ผมใช้สามสิบแต่จริงๆอ่ะใช้ยี่สิบก็ได้ครับเริ่มต้นที่ยี่สิบนะครับ อันนี้สามสิบลองยิงให้ดูนะครับ อ่า ยิงแต่หัวกลางท้ายก็พอแล้วครับ อ่าครับ ครับทีนี้เวลาจับมันงอกแงกงอกแงกผมว่าถ้ามีปากกาก็ดีเดี๋ยวเราไปดูครับทีสามห้าปากกาตัวเล็กน่าจะสะดวกกว่าเดี๋ยวไปย้ายไปที่มีปากกาดีกว่า ครับถ้าเรามีปากกาอย่างเงี้ยง่ายดีครับ อันนี้ทีสามห้าที่ติดปากกานะครับ ตัวนี้หกนิ้วครึ่งเนี่ยครับก็จะง่ายแล้วเอาละครับอันนี้มันจะแน่นกว่านะครับอันนี้ทำงานก็ง่าย ทากาวก็ง่ายมันจะไม่พลิกไปพลิกมานะครับ ครับบางทีเราอาจจะต้องมีขัดร่วมบ้างก็ได้ครับเผื่อเราทำมาไม่พอดี เราขัดร่วม ครับอย่างถ้าขัดหน้าตรงเราก็ใช้ด้านเรียบอย่างเงี้ยขัดนะฮะให้มันเสมอกันนะครับ ทีนี้ว่าสมมุติสมมุตินะครับว่าเราจะขัดในร่องสมมุติอย่างเงี้ยมันมันมีแบบลิลิหรือว่าแตก ถ้าเราจะขัดในร่องสมมุตินะครับว่าเราอยากจะขัดแต่เคสนี้อาจจะไม่ต้องแต่ถ้าเราอยากจะขัดตรงนี้รองรับนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูว่าเราขัดกันยังไงตรงนี้เราถอดออกมาได้นะครับ เจ้าเครื่องตัวนี้เนี่ยก็เป็นตัวที่เราจำหน่ายอยู่นะครับจำหน่ายดีพอสมควรเลยนะครับเนี่ยฮะเขาจะมีแกนให้ครับครับเครื่องนี้เขาก็จะมีแกนเป็น spindle เนี้ยครับ ก็ขัดเข้าไปในร่องนี้ถ้าจะขัดนะครับแต่อันนี้อยู่ข้างในก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าบางครั้งงานที่เรามีนะครับเราก็ขัดในร่องเนี่ยเสียบเข้าไปตรงนี้นะครับ นี่เขามีล็อกแค่นั้นเองนะครับ ครับทีนี้ไม้เนี่ยเราตัดไว้ตั้งแต่ต้นคลิปแล้วคลิปแรกๆนะครับนะฮะ ก็จะมีไม้แผ่นทีนี้ผมจะทำเป็นกล่องด้วยผมก็เราทำฐานไว้ให้อย่างเงี้ยครับ ใจที่ผมคิดก็คือเดี๋ยวทำกล่องกล่องตรงนี้มีประโยชน์ก็คือเผื่อท่านวาง น้ำยาขัดรองเท้าหรือว่าอะไรอยู่ข้างในอย่างเงี้ยนะครับใจผมคิดว่าก็จะได้มีกล่องหรือว่าจะทำลิ้นชักก็ได้ ก็แล้วแต่ท่านสะดวกเลยเนี่ยนะครับบางทีก็จะได้วางของอุปกรณ์อะไรไว้ ครับสำหรับการทำกล่องเนี่ยเราจะยึดตัวแผ่นข้างเข้ากับ ตัวแผ่นพื้นบนเนี่ยจริงๆเนี่ยมีหลายวิธีเลยนะครับตั้งแต่ง่ายสุดยันยากสุดแต่ก็ตามคุณภาพของงานนะง่ายสุดก็คือยิงปืนลมเลยนะครับหรือว่าจะเป็นยิงพวกปืนลงไปเลยนะครับปั้งปั้งลงไปเนี่ยแต่มันจะเห็นลูกแม็กนะครับ ก็ใช้อย่างนี้ง่ายสุดนะครับเราลงมา ถ้าท่านสะดวกก็ใช้จิ๊กเจาะเอียงนะครับยึดจากด้านในเข้ามานะครับตอนยึด ยึด แผงข้างนะครับยึดตัวเจาะจิ๊กเจาะเอียงนี้ก็ได้หรือบางท่านใช้ลูก biscuit jointer อย่างเงี้ยนะครับก็ได้นะครับหรือจะเป็นจิ๊กเจาะเดือยกลมนะครับที่เป็นเดือยกลมแบบนี้นะครับก็ได้หมดนะครับแล้วแต่ท่านเลยเพราะว่าอุปกรณ์เนี่ยงานไม้เนี่ยมีให้เลือกหลายรูปแบบนะครับแต่วันนี้ผมผสมกันแล้วกันนะครับใช้จิ๊กเจาะเอียงนะครับ อ่าอย่างเงี้ยนะครับสามรูนะครับหัวกลางท้าย เดี๋ยวเราใช้ดอกสองชั้นนะครับ ก็เดี๋ยวยิงจากด้านล่างไปแล้วก็เดี๋ยวคว้านจากบนขึ้น คว้านหัว อ่าครับนี่ด้านบนใช่ไหมครับเดี๋ยวเราจะ ยิงตัว เกลียวปล่อยเฉียงลงไปบนนี้นะครับ อ่านี่แล้วก็ ยิงเกลียวปล่อยเข้าไปเลย ปรับ torque นะครับไป อ่าพอถึงมันก็จะ torque มันก็จะทำให้หยุดเองนะครับ ครับอันนี้เดี๋ยวเราจะยึดตัวนี้เลยนะครับ ครับ อ่าเอาละครับเดี๋ยวเราก็อัดเกลียวปล่อยจากด้านล่างขึ้นมานะครับ อ่านะครับเดี๋ยวเรายิงเกลียวปล่อยเข้าไป นะครับ นี่ผมใช้เกลียวหยาบนะครับ ครับอันนี้เราก็ประกอบแต่ด้านล่างเนี่ยผมจะใช้ แม็กยิงเลยนะครับเพื่อความรวดเร็วนะครับ นะครับ ครับเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้กล่องเอาไว้ใส่ อุปกรณ์นะครับ เดี๋ยวลงเอาลงมาให้ดูครับอันนี้ เดี๋ยวลองเสียบดูนะครับ นี่ก็เดือยอยู่ อันนี้ผมยังไม่ได้ขัดนะครับ นั่นก็ขัด อ่าอย่างเงี้ยตรงนี้ร่องตรงนี้จะใหญ่กว่าตัวความหนานี้สักสิบมิลนะครับมันก็จะเกิดความเอียงขึ้นนะครับ แล้วก็ใส่ขึ้นมานะครับเงี้ย ทั้งหมดที่เห็นนี่มาจากไม้แผ่นเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น งานกลึงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยถ้าท่านดูในคลิปก่อนๆนะครับท่านก็จะเห็นนะครับ ไม้ปะขอบหน้านี่ก็เอาไม้แผ่นนะครับมาซอย อ่านะครับ ครับผมก็จบลงแล้วนะครับสำหรับคลิป Diy การทำชั้นวางรองเท้าแบบนี้หวังว่าจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามชม